สวัสดี FC นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูไม้ประดู่นะครับ ที่เมื่อวานนะครับ พี่ชายเรียกให้ไปเอาไม้ประดู่นะครับ พอดีเขาตัดไม้ฟืนถ่านแล้วเจอท่อนที่มันแบบตรงๆหน่อยก็เอามาไว้ให้ผมในการผ่าไม้นะครับ นี่ครับทุกคน ท่อนใหญ่นะครับ ไม่ใช่ไม่ใหญ่นะครับ เนี่ยเห็นไหม ดูมือผมนะครับ ท่อนใหญ่นะครับ สองท่อน <coughs> ก็เป็นไม้ประดู่ที่แบบอายุน่าจะหลายปีแหละนะครับเพราะดูต้นมันใหญ่เนาะ นะครับ เต็มฝ่ามือเลยนะครับ ทุกท่าน ลายไม้ไม่ต้องบอกนะครับ สวยแน่นอนครับ แต่ว่าไม้มันแข็งครับ <laughs> ต้องบอกเลยว่าโซ่ต้องคมๆนะฮะ ในการเลื่อยไม้นะครับ เพราะประดู่นี่ถือว่าเป็นไม้ที่ราคาสูงนะ ทั้งไม้แผ่นทั้งทำเฟอร์นิเจอร์ วงกบประตูเนี่ยนะครับ แพงนะครับ ไม้ประดู่ <coughs> อันนี้ผมก็ได้เอาไม้หมอนมาด้วยนะครับ ก็คือไม้ท่อนสั้นๆ เอามาไว้รองนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีไม้รองอ่ะ มันจะปวดหลังครับ นี่ครับทุกคน แต่ว่าผมยังไม่ซอยนะตอนนี้นะครับ ก็ทำอย่างอื่นไปก่อนนะครับ ให้ FC ดูครับ